คำสอนจากโอรินบทที่เก้า ความรักรู้ถึงปัญญาจากหัวใจ ความรักคืออาหารจากจักรวาล ความรักเป็นส่วนสำคัญที่สุดของชีวิต เด็กๆเข้าหาความรัก เติบโตเบ่งบานด้วยความรัก และจะตายหากปราศจากความรัก ความรักเป็นพลังงานที่ทำให้โลกหมุนไป ความรักดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ทุกหน ทุกแห่ง ชีวิต ทุกแง่มุม ล้วนเกี่ยวข้องกับความรัก แม้ในยามมืดมนที่สุด ก็ยังมีส่วนหนึ่งของความรักอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นความต้องการความรัก ความขาดความรัก หรือความปรารถนาที่จะเพิ่มพูนความรัก พลังงานมากมายบนโลกนี้ มุ่งเข้าหาการได้รับความรัก แต่ในวัฒนธรรมต่างๆ มีกระแสความคิด เรื่องความรักมากมายที่ทำให้การได้รับความรักเป็นเรื่องยาก เมื่อพูดถึงความรัก ฉันอยากพูดถึงกระแสความคิดของผู้คนที่มีต่อความรัก คลื่นความคิดของผู้คนจะส่งถึงกันผ่านทางกระแสจิต ดังนั้นเมื่อเธอไขว่คว้าหาความรัก เธอจะดึงกระแสความคิด เรื่องความรัก ซึ่งแผ่กระจายอยู่ในจักรวาลเข้ามาด้วย พร้อมกับกระแสความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังความคิดนั้น ความรักเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น ระดับร่างกาย ระดับอารมณ์ และระดับสูงสุดนั่นคือจิตวิญญาณ ความรักอาจอธิบายได้ว่าเป็นแรงซึ่งดำรงอยู่ทุกหนแห่ง เป็นสิ่งที่ยึดอนุภาคในอะตอมเข้าด้วยกัน เป็นแรงเหมือนแรงโน้มถ่วงหรือแรงแม่เหล็ก แต่คนยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นแรงชนิดหนึ่ง ในระดับสูงสุดความรักเป็นอนุภาคที่เคลื่อนที่เร็วมาก จนดำรงอยู่ทุกที่ทุกเวลาพร้อมกัน ทุกคนต่างไขว่คว้าหาความรักที่สูงส่ง แต่หลายคนยังติดอยู่ในกระแสความคิดเรื่องความรัก ลองนึกภาพว่ามีสิ่งกีดขวางความสามารถที่จะซึมซับความรัก เหมือนกับความเร็วแสงที่มีขีดจำกัดสูงสุดอยู่ กล่าวกันว่าไม่มีสิ่งใดเร็วกว่าแสง แต่ความจริงแล้วมี เพียงแต่โลกของเธอยังไม่รู้จัก เหมือนกับความรักที่มนุษย์เข้าใจได้ระดับหนึ่ง ทว่าความรักยังมีอีกหลายระดับบรมครูและปรมาจารย์ทั้งหลาย พยายามหาวิธีถ่ายทอดความรัก หลากหลายมิติ ให้ปรากฏบนโลกมากขึ้น ความรักที่ว่านั้นจะให้ความรู้สึกอย่างไร เธอจะรู้ได้อย่างไร ว่าเธอสัมผัสความรักนั้นแล้ว เธอล้วนมีประสบการณ์ความรักที่ว่านั้นมาแล้ว เธอมีถ้อยคำมากมาย อธิบายว่าความรักคืออะไร แต่เธอก็รู้ว่าความรักเป็นมากกว่าถ้อยคำและความคิด มันคือการสัมผัสรับรู้ การเชื่อมสัมพันธ์กับผู้คน ผืนโลก และที่สุดแล้ว คือกับตัวตนขั้นสูง ไม่ว่าเธอกำลังเชื่อมสัมพันธ์กับอะไร เธอกำลังพยายามบรรลุถึงความสัมพันธ์ขั้นสูง กับตัวตนที่เป็นเนื้อแท้ ผู้คนมักมอบโอกาสให้เธอได้รู้จักตัวตนที่ดีขึ้น และสูงขึ้นของตัวเธอ ผ่านความรักของพวกเขา ทว่าขณะที่เธอพยายามเข้าถึงความรักขั้นสูงอยู่นั้น ตัวตนภายนอกจะเข้ามาพร้อมกับความสงสัย ความกลัว และความคาดหวัง เพื่อจะรักให้มากขึ้น เธอต้องฝ่าข้อจำกัดของเธอให้ได้ เธอเพิ่มความสามารถที่จะรักได้ด้วยการมองไปข้างหน้า ปล่อยวาง ภาพฝังใจ และรูปแบบชีวิตในอดีต และเชื่อมั่นว่าจะรักได้มากกว่าที่เคยรักในอดีต และอีกวิธีที่จะทำให้เธอรักได้มากขึ้น นั่นคือ มองย้อนกลับไปในอดีต และระลึกถึงช่วงเวลาที่เธอเข้มแข็ง เปี่ยมรัก และเปี่ยมด้วยแสงสว่าง ถ้าเธอระลึกถึงช่วงเวลาที่เจ็บปวด เธอจะทำให้อดีตกลายเป็นข้อจำกัดในความสัมพันธ์ปัจจุบัน ความรักนำสิ่งใดมาให้มนุษย์ คนทั่วไปมีภาพความรักหลายรูปแบบ สำหรับคู่รัก ความรักนำมาซึ่งพันธสัญญา การแต่งงาน การเฉลิมฉลอง และพิธีกรรม สำหรับครอบครัว ความรักนำมาซึ่งการดูแลซึ่งกันและกัน การพึ่งพาอาศัย และการเป็นอิสระต่อกัน รวมทั้งการยึดติด และการคลายความยึดติด สำหรับตัวตนภายนอก ความรักมักนำสิ่งตรงข้ามมาให้ นั่นคือความกลัว เธอหลายคนที่เคยตกหลุมรัก หรือมีประสบการณ์ความรักฝังลึก พบว่าหลังจากนั้น เธอไม่กล้ารักใครอีก เธออาจตีตัวออกห่างจากอีกฝ่าย หรือดึงความรักกลับคืนมา ตัวตนภายนอกของเธอจะก้าวเข้ามาและพูดกับเธอด้วยความสงสัย และความกังวล เธอรับมือได้ด้วย การมอบความรักและให้ความเชื่อมั่น ทุกครั้งที่เธอพยายามรักให้มากขึ้น หรือรักในมิติใหม่ ความรู้สึกว่าไม่เป็นที่รักจะเผยตัวออกมา เธออาจโยนความรู้สึกนั้นไปให้ผู้อื่น โทษคนผู้นั้นที่ตีตัวออกห่างจากเธอ หรือสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เธอไม่อาจรักเขาได้มากพอ แต่ต้นเหตุจริงๆ มาจากภายในตัวเธอเอง และคือเธอที่ถอยห่างจากความรัก แทนที่จะโทษผู้อื่นเมื่อเกิดความสงสัย ความกลัว หรือความผิดหวัง จงหลับตาสักครู่ แล้วถามตนเองว่า ตัวตนด้านใดของฉัน ที่หาเหตุผล ให้ฉันรู้สึกกลัว ถ้าเธอพูดคุยกับตัวตนด้านนั้น ถ้าเธอให้ความมั่นใจว่า ความกลัวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องผิด และแสดงให้ตัวตนด้านนั้น เห็นอนาคตใหม่ที่สดใส ซึ่งเธอกำลังเดินเข้าไปหา เธอจะรักได้มากยิ่งขึ้น ลองจินตนาการว่า โลกนี้มีคลื่นความคิดมากมาย เมื่อเธอคิดอะไรสักอย่างขึ้นมา เธอกำลังเชื่อมต่อกับคนที่กำลังคิดเรื่องเดียวกัน คราวนี้ ถ้าเธอกำลังคิดเรื่องความรัก ว่าเธอเป็นที่รัก ว่าจักรวาลมีความรักมากมายเพียงใด เธอสัมผัสได้ถึงแสงสว่างและความเบิกบาน เธอจะเชื่อมต่อกับคนที่กำลังคิดแบบนั้น และเมื่อเธอมีความสงสัย เธอจะถูกดึงเข้าสู่คลื่นความคิดของคนที่ตกอยู่ในความกลัว จงอย่ากล่าวโทษความคิดเหล่านั้น และอย่าจมอยู่กับมัน อย่าเสียเวลาคิดถึงมันซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า อย่าคิดว่าทำไมอะไรอะไรจึงไม่ราบรื่น แต่จงหันไปสนใจว่ามันจะราบรื่นได้อย่างไร เธอจะมอบความรักให้ผู้อื่นได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นลูก พ่อแม่ เพื่อน หรือคนที่เธอรักจากส่วนลึกของหัวใจ